ทำนายฝัน ฝันเห็นปลา หญิงชายผู้ใด ฝันเห็นปลา และได้จับปลา หรือว่าเห็นฝูงปลามหึมา ทำนายว่า เป็นความฝันที่ดี สิ่งที่คิด ไว้ที่ตั้งใจไว้ จะทำได้สมหวัง การงาน การเงิน มี ความเจริญดีขึ้น และมีโชคลาภ ถ้าฝันเห็นปลาจำนวนน้อย ก็มีโชคตามจำนวนปลา เลขเพื่อการเสี่ยงโชค 88 87 89 879 889 เลขเด่น เด่นเลข8เลข7เลขรอง ขอให้โชคดี สาธุ